สวัสดีครับ ผม PPCP นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเกมสลัมนะครับ เกมที่สร้างมาจากอนิเมะชื่อดังนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาตรงนี้นะครับผมเนี่ย ตรงเวลเราหรือชื่อเรานะครับผม แล้วก็ไปตรงที่โค้ดแรกนะครับ อ่า โค้ดแรกนะครับ S L I ครับ แล้วก็ M E ก็แปลว่าสลัมเลยครับผม หกหกหก อ่า นี่โค้ดแรกนะครับผม กดยืนยันเลยครับ นี่ นี่เราก็จะได้ตั๋วสุ่มเลยนะครับผม อ่า โค้ดต่อไปนะครับ ก็เขียนสลัมเหมือนเดิมครับ S L I แล้วก็ M E นะครับ แล้วก็ แปดแปดแปด นะครับ นี่ครับ ปุ๊บ นี่เราก็จะได้ตัวสุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับทุกคน ก็เขียนสลัมเหมือนเดิมครับ S L I M E นะครับ แล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับผม ปึ้ง อ่า นี่ก็ อันนี้ไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีตัว อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวมีอีก มีโค้ดหนึ่งนะผม นี่ โค้ดนี้ก็สุดยอดเลยครับ โค้ดสำหรับสุ่มนี่เลย M U S E แล้วก็ S เอ้ย S L I I M E นะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม แล้วก็กดยืนยันครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตั๋วสุ่มอีเวนต์นะครับผม อ่า นี่ครับ โค้ดที่ผมเอามาแจกก็มีทั้งหมดประมาณ ห้า โค้ดนะครับทุกคน ยังไงก็ลองไป ไปใช้โค้ดกันดูนะ แล้วก็วิธีการรีตัวละครนะครับ นี่เรามาตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเขียนคำว่าบัญชีนะครับ นี่เราก็กดตรงที่บัญชี นี่เราก็ล็อกอินอีเมลครับผม แล้วก็สลับอีเมลเพื่อมาสุ่มตัวตรงนี้นะครับ เพื่อรี เหมือนรี รี รีตัวเราแหละครับเนี่ย เพื่อมาสุ่มตัว เอ เอส อาร์ ไม่ใช่ เอ เอส อาร์ นี่ผมติดมาจากเกม One Punch Man โทษทีครับ มาสุ่มพวกไอตัวละครระดับ S อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ผมแนะนำนี่นะครับ นี่ตรงเข้ามาตรงบัญชี แล้วก็มาตรงที่ล็อกอินอีเมลนะครับทุกคน อ่า เป็นไงกันบ้างครับกับวิธีที่ผมแนะนำไปแล้วก็โค้ดที่ผมแนะนำไปนะครับ เพื่อนๆสามารถไปใช้กันดูนะครับ การรีตัวละครเพื่อมาสุ่มตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำเองได้เพื่อเราอยากได้ตัวที่เราต้องการ หรือว่าเราไม่ได้คาดหวังกับการสุ่มตัวละครมากนัก เราก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนใช้โค้ดกันอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้สุ่มตัวละครได้ตัวที่ดีนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากบอกอยากรู้วิธีไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ผมได้นะครับ แล้วก็ใครที่มีโค้ดแล้วก็สามารถมาแบ่งปันเพื่อนๆใต้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะแบ่งปันหรือว่าวิธีการเล่นใดๆก็สามารถคอมเมนต์ใต้ที่คอมเมนต์ผมได้ หรือว่าอยากอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับทุกคน ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้โค้ดครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ